สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแชร์ท่าออกกำลังกายที่เล่นแล้วได้ปีกด้านหน้า ปีกด้านหน้าอยู่ไหน ประมาณนี้เลย มันก็จะเล่นคล้ายๆกับหน้าอกนั่นแหละครับ แต่เวลาเราไปนั่งเราก็จะไม่นั่งติดเบาะแบบนี้ แล้วก็อกก็จะไม่แอนหลังก็จะไม่ค่อมตัวตรงนะครับผมประมาณนี้นะครับ จังหวะเตรียมให้เราหายใจเข้านะครับผม ให้เราหายใจเข้าให้เต็มปอดนะครับ จังหวะดัน พยายาม ให้เรา นึกว่าเรากำลังใช้ปีกหน้าดัน ปีกหน้าและหลังดันนะครับผมดูนะ เวลาเราจับนะครับ เราก็จะจับพอดีกับ อกกลางของเรานะครับผมตรงอกกลางของเราจับอย่างนี้นะครับดูนะ ดันแค่นี้ แล้วก็ปล่อย ต้านไว้ประมาณ5 วิ 12-15 ครั้งต่อเซตนะครับผม โอเค อันนี้จะเล่นได้ปีกหน้านะครับทุกคน เอามาแชร์นะครับผม แต่ถ้าแอนอกมันก็จะโดนหน้าอกนั่นเอง แต่ถ้าเราไม่แอนอกมันก็จะโดนปีกด้านหน้า แล้วแต่เราจะเลือกเล่นเอานะ จะเล่นไปประมาณ15 ครั้งนะครับ โอเค เนี่ยปีกหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน โอเคครับผม